ครับมื้อนี้ ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้วครับพี่น้อง วันนี้เรามีเมนู แกงเผ็ดครับ แกงเผ็ดนะครับผม แซ่บๆกันครับ มาเบิ่งวัตถุดิบกันครับมีหยังเนี่ย นี่ครับเตรียมวัตถุดิบ มะเขือพริก ถั่วครับ เตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มีกะทิครับ แล้วก็พริกแกงนะครับผม พริกแกงครับผมเตรียม ตั้งหม้อเลยครับ นี่ครับ ตั้งไฟเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็สิ ทำการ แกงครับผมบัดนี้ เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันครับผม บัดนี้ก็สิได้นำหมู ลงไปแกงครับ หมูแล้วก็ผักมะเขือมะถั่วมะพริก นะครับ ลงไปแกง แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงครับ เป็นขั้นตอนต่อไปครับผม กะทิก็พร้อมแล้วครับแตกมันแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำหมูลงนะครับ หมูลงไป หมูลงไปหัวหมูใส่กับกะทิครับผม ครับผมขั้นตอนต่อไปก็ใส่ น้ำตาลน้ำปลา แป้งนัวเฮาลงไปครับผม มักแซ่บก็ใส่หลายๆครับแป้งนัว นี่ครับ หัวไปมันสุกครับผม จักหน่อยเอาน้ำมาใส่แล้วเอาผักลงครับบัดนี้ก็เป็นอันซีมเบิ่ง แซ่บแล้วก็เอาเลยครับบัดนี้ ใส่ผักลงไปครับพี่น้องบัดนี้ คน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  เติมน้ำลงไปครับที่นี่ ครับผม โอเค รอให้เดือดสักครู่จึงมาซีมเบิ่งครับ โอเคครับผม เอาครับผมแล้วครับแกงเผ็ดเฮานี่มื้อนี้ นี่ครับ ยั่วเลยครับ ซีมเบิ่งครับ เป็นจังได ตักข้าวได้เลยครับ กินข้าวแลงครับบัดนี้ เยี่ยมครับแซ่บ